สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ มาดูนี่ครับ เที่ยงเที่ยงแดดร้อนร้อน หาอะไรมาทาน กันดีกว่า เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆตำมะยมครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ โอ้ยเข้าตา ดูคนตำ
ดูกันตาม
<coughs>
เอาอีกเยอะไหมอ่ะ
พอแค่นั้นพอกินแล้วล่ะ
พอแล้วเนาะ มา พริกแห้งของเรา
แดดร้อนๆกินของเผ็ดๆจะได้หายง่วง เพราะว่าตอนนี้มันก็นอนไม่ได้แล้วครับ ร้อน พอ ไม่ต้องเผ็ดมากหรอก
6 เม็ดนะ
พอ
โอเคก็พอ
เพื่อเด็กกินด้วย
กระเทียม กระเทียม 3 กลีบค่ะ ผงชูรส
ใส่ผงนัว
ผงนัวลงไป
พอ โอ้โห ใส่เยอะ
มัน เป็นสลายเลย
พอไหมพี่
พอละเดี๋ยวมันเผ็ดเกิน
พอแล้วมั้ง
แล้วก็ใส่มะเขือเลือก
อ๋อใส่ตัวนั้นก็ได้
ใส่ตรงนี้ด้วย
ใส่นี่ลูกนึง
เอามัน เอาแล้วแต่ชอบใส่ไปเลย
ใส่ไปโลด
แล้วแต่ชอบก็ใส่ไปเลย ใส่มะเขือนี่ด้วย ผิวมัน มะเขือคืน มะเขือคืน แค่นี้ แค่นี้นะบอก
ใส่ด้วย
แล้วแต่ชอบนะคะ
อ๋อ
น้ำปลา
นู่นไง
น้ำปลาไม่ใช่น้ำปลาขวดนี้น้ำตาล ปลาดิน ดิบ น้ำตาล
พอ
ใส่เยอะอยู่นะมันเปรี้ยวนะ
พอไม่เอาเปรี้ยว <coughs> เอานัวปลาแดกครับ
ปลาร้าปลาร้าของเปรี้ยว ปลาร้าต้ม
อันนี้ก็จะเตรียมไว้ทำน้ำพริกหนุ่มนะครับ พริก
น้ำพริกไม่ใช่พริกหนุ่มพริกอ่อน
อ่อน อันนี้ก็น้ำปลาร้าต้มที่จะเอาลงไปกรุงเทพนะครับนี่ดู นี่ คนๆกันเลยทีเดียว จะเอาลงไปกรุงเทพนะครับ ไม่ต้องซื้อกินเลย ประหยัด นี่ครับอ๋อ
สี่
พอเอาลงไป
น่าจะเอาน้ำตาลใส่อีก
เป็นยัง เดี๋ยวใส่นั่นก่อนแล้วค่อยใส่ก็ได้
ใส่น้ำตาลก่อนนะ
ไม่อยากเอาหวานไหม
เผื่อฉัน ไม่หวานหรอกเปรี้ยวขนาดนี้ รับรองว่าเธอนัวปลาแดกแน่นอน
อ้อยได้กลิ่น
โอ้ย
แล้วน้ำลายไหลแล้วครับโอ้โห แค่ได้กลิ่นก็น้ำลายไหลแล้วครับท่านผู้ชม
เอาซีม จะซดหรือจะซีม ผ่านยัง เปรี้ยวเกินไหม
น่ะพอดี
ใช่พอดี เรียบร้อย เอาใส่จานดีกว่าเนาะ
อ่ะใส่พริกผงนี่หน่อย
เอาไปเลย มันไม่เผ็ด พอ
อืม
ว้าว
สีสัน
ถ้ามีกล้วยดิบใส่นะอ้วน เอากล้วยดิบใส่อีกเนี่ยแจ่ม พอดีเป๊ะ มันสิแตกมาก
อ้าวเดี๋ยวมาดูการกินกันนะครับ มาครับ นี่ ข้าวเหนียวมากินหน่อยสิหิวข้าวหิวข้าว
สองงาม
พอต่างมองซ้ำนี่นะ
ฮะ
ต่างมองซ้ำนี่นะ
อย่างแล้ว พออะไร
ไว้ใช้แกน่ะ
นัว กินไหมพ่อ
แซ่บบ่ยิน
ได้มั้ง แบบนั้นนะ ฝนเนียงลอยคนเก็บผ้า ตกต้องสำเร็จแลนนี้จ้ะ
ข้าวนะครับสักคำ
โอ้
แดดร้อน เวลาฝนมาก็มาเนี่ย มันบ่เคย
ไอ้ที่เขาตำกล้วยใส่มะยมด้วยเหรอ
ใส่มะยมด้วย แล้วกล้วยมันไม่เปรี้ยวมันฝาดเขาใส่มะยมหน่อยนึง เขาก็จะตำแบบนอกไปแหลกเนาะ
โอ้ย เย็น
ไปยัง
หาเงินก่อนวิน
โยนก่อน
เออปลาเขาปลาหมดมันห่อน น้ำห่อน
เขาอุ้มใหม่เลย
ไม่มีโล่ง <laughs> ตรงนั้นมัน
ปลาบ่อนเห็นอยู่
เขาไม่เห็นหรอกพ่อเห็น อืม
ชอบสดแบบที่มันมีน้ำนะ แบบเนี้ย
อืม
ชอบสดแบบนี้
อืม
อืม พี่หลาไปไหน
ใหญ่โทรศัพท์อ่ะ
โทรศัพท์ใคร
เล่น เล่นอยู่คนเดียว
อืม ของเจ้าบ่
อืม
โอ้ยังสวงเลยว่ะ
หน้าไหม
ไม่เห็น
อืม
ไม่เห็น เอออย่างนี้ดิ รู้สึกร้อนๆในคอแล้ว
ใครอ่ะ
ไหน
ลวกหอยอ่ะ หอยช่วงนะ
จะต้มเหรอ
ต้มมาจิ้ม จิ้มก็กินกับส้มตำเหมือน เอาไหม
ตอนไหน
ตอนเนี้ย
ยังไม่อิ่มเลย
ฮะ
ยังไม่อิ่มใช่ไหม
โอ้นี่แค่ลองท้อง
<laughs> ผัดหมี่นู่นแม่ซื้อหมี่มาให้อยู่
ไหน
ผัดหมี่กับส้มตำนู่น แม่ซื้อหมี่มา เดี๋ยวจะผัดให้
เอามากินกับนี่ดิ อ๋อ
มาแล้ว
กินไหมคะ
กินกับแกล้มแบบ กินเบียร์ คนกินเหล้ากินเบียร์ บอก
แบบเนี้ยต้องกินเหล้า
บอก
กินเบียร์ไม่เข้า
อืม
ขี้แตกเนี่ยกินเบียร์
กินเบียร์กับนี่นะ
อืม ต้องกินเหล้า แบบเนี้ยเขาแบบว่า กินเหล้าลงไปปุ๊บแล้วกามแล้วนี่เหมือนแบบล้างปาก ไม่ต้องเทน้ำ แต่ถ้ากินแบบนี้กับเบียร์ ปวดท้อง
แล่นฝั่งห้องน้ำเลย
อืม
สวัสดีห้องน้ำ
เอาจะปั้นนะ
เอาลูก เผ็ดนัวให้แซ่บนะ
เขาอยากกินหอยอ่ะหอย
ฝีมือฝีมือ
นั่นหรอหอยเชอรี่
เออมันห่อนอยู่เนาะ ไปก่อไฟแล้วต้ม ต้มหม้อเล็กก็มา หืม แค่มันเหลือแต่ตัวเล็กบอก
เหลือตัวเล็กแต่มันก็ยังพอกินได้รู้จักกินหมดนะ มันก็ได้มื้อหนึ่ง เราจะเอามาผัด ไม่พอกินหรอ
ต้มกับส้มตำ รอบที่แล้วหัวว่าไงครับ
น้ำปลาร้าหอม หอมน้ำปลาร้ามาก
หอมเพราะว่าเพิ่งต้มใหม่ไง มันก็เลยหอม
นัว แซ่บนัว
มันก็แบบค่อยขึ้น เข้ากันเข้ากัน มันคือหน้าแดง หอนคือเผ็ด
หอน คลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับกับคลิปที่ <coughs> กิน ตำมะยมตอนบ่าย แก้ง่วง ก็ อร่อยครับเหลือแค่นี้ หอมน้ำปลาร้า นัว คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ